ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Line Ranger กัน ครับ คลิปนี้นะ พบกับผมนะครับกับ Line Ranger by Eak Channel วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับในส่วนของ การถูกตีนะฮะเป็นเขาเรียกว่าได้รับชัยชนะที่สะใจจริงๆ สำหรับสายอัดป้อมนี่เขาเรียกว่าหัวร้อนแน่นอนนะครับในส่วนของ พี วี พี มาดูนะฮะ ผมเนี่ยโดนตีนะฮะคลิปนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการผมเนี่ยโดนคุณเปรี้ยวเนี่ย ชอเจริญชลอเจริญเนี่ยมาตีนะฮะในส่วนของการแก้แค้นผม ลองมาดูฮะว่า โอ้โหชัยชนะที่ เขาเรียกว่าสะใจจริงๆนะครับวินาทีแบบนี้นี่คุณเปรี้ยวน่าจะหัวร้อนอยู่เหมือนกัน ลองมาดูฮะว่าผมชนะได้ยังไงสำหรับการถูกตีครั้งนี้ ดูนะตามสูตรปั๊บโอ้โหคุณเปรี้ยวยังไม่ปล่อย ปล่อยออกมาแล้วฮะโอ้โหมีทั้งชูนะครับมีทั้งตัวบับ มีทั้งปลาวานโอ้โหลงน้ำแข็งแล้วดูนะเคลียร์มากจังหวะนี้คุณเปรี้ยวเคลียร์โอ้โหตัวผมไม่เหลือเลยนะฮะ ลงน้ำแข็งกดอมตะโอ้โหอัดป้อมแบบเนี่ยฮะจะแตกแล้วนะฮะดูนะฮะจังหวะนี้จะแตกแล้วนะฮะของผมจะแตกแล้ว โอ้โห บอดลงน้ำแข็งโอ้โหตายครับอย่างนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับ ไหลเลยครับแบบนี้ โอ้โหชนะ ชนะเฉยเลยนะครับชนะสายอัดป้อมด้วยแบบแบบนี้ก็ถือว่าแบบดูแล้วก็ตลกดี นะครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้เนี่ยก็พามาดูกันนะครับในส่วนของการอัดป้อมเนี่ยสำหรับใครที่สายอัดป้อมเนี่ยก็ระวังนะฮะบอทช่วงนี้นี่ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนี่ก็ถือว่าอัดยากขึ้นนะครับลองมาเล่นสายยื้ออย่างผมกันดูครับ <laughs> ไม่มีนะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม